นะครับ ก็มื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พ้อกับบ่าวปอดนะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาทำการเฮ็ดอาชีพเสริมนะครับ ระหว่างช่วงโควิด-19 นี่ เฮาจักสิเฮ็ดอิหยังล่ะ มองหน้ามองหลัง มองซ้ายมองขวา มองทั่วไป ตั้งแต่ในใจก็บ่จักว่าสิเฮ็ดอิหยังว่าซั่นเถาะไป ผมมีอันหนึ่งสิมาแนะนำพี่น้องครับ รายได้ดีพร้อม ผมทดลองเฮ็ดได้ 2-3 อาทิตย์แล้วก็ได้ตกรายได้วันละประมาณเกือบ 1,000 บาท ประมาณ 900 นะครับ หักทุนหักหยังออกแล้วก็ได้ 900 กว่าบาทนะครับเนาะ เป็นอิหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นอันนี้สิฮู้จักว่าเป็นอิหยังเนาะ อันนี้ก็เป็นเตาเนาะครับเนาะ ที่บ่าวปอดเนาะครับเนาะ ได้นะครับ เป็นเตาที่เฮ็ดไว้ถ้าเผาเนาะครับเนาะ เผากระทะขนมครกเนาะครับเนาะ เป็นเตานี่นะครับ เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆไปเลยครับผม เตาง่ายๆนะครับเนาะ เป็นจั่งใดเดี๋ยวสิเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นเตาขนมครกซื้อมาใหม่ มันสิเป็นจั่งซี้เนาะ มันพอดีครับนี่ ผมเอากระคู้ฮ้างมาเฮ็ดเนาะ กับถัง พอดีครับ สำหรับหมุนเลยเนาะครับเนาะ ก็เป็นจั่งใด ที่แรกเราซื้อมา เฮาก็ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อย ล้างจักสองน้ำ เพื่อสิเอาคราบอิหยังออกไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเอา นี่คืออุปกรณ์เสริมของเฮาเนี่ยนะครับ ก็คือกากบักพร้าวนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นกากบักพร้าวเนาะครับเนาะ มันกากบักพร้าวดอก เฮาขูดเอากะทิเนี่ย ผมขูดบักพร้าวแห้งนี่ ขูดจากกะทิสามหน่วยครับ ได้ประมาณส่ำนี้ สามหน่วยสิพอดีกับก็ขนมครกหนึ่ง ก็คือเฮาเอามาโปะไว้เนี่ย คือเฮาเอามาโปะไว้เนี่ย โปะย้อนหยัง โปะย้อนอะไร โปะย้อนอะไร เพื่อจะให้มันเผาแล้วจะเป็นดำๆ เป็นฟิล์มเคลือบ ไม่ให้ขนมครกติดกระทะ เผาเพื่อให้ขนมครกบ่ติดกระทะครับพี่น้อง นี่นะครับ เฮาก็เอาอันกะทิเฮา อย่าคั้นน้ำออกเด็ดขาดเด้อพี่น้อง ห้ามคั้นเอาน้ำกะทิเด็ดขาดเลย ซั่นมันบ่มีความมัน มันสิบ่มีความมันน่ะนะ ความมันสิหาย เอามันเต็มสุหลุมเลยเด้อครับ เคลียร์ใส่ให้มันได้เต็มสุหลุม ให้มันเต็มหน้าจั่งซี้ คมลงแน่นๆครับพี่น้อง นะครับ คมลงแน่นๆ ลางคนก็ใช้เตาแก๊ส แต่ผมว่าสิ้นเปลืองครับ เตาถ่านก็หอมขายดีคือกันครับ แพ็คใส่กล่อง เฮาบ่ต้องเฮ็ดหน้าร้านเนาะครับเนาะ แพ็คใส่กล่องขาย ส่งแต่นำบ้านก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง แบบนี้ครับ ให้มันได้แบบนี้ครับพี่น้อง แบบนี้ก็คือเฮาต้องทาเนาะครับเนาะ เฮาแบบนี้เฮาก็ปล่อยให้ไฟมันระอุอยู่นี่ประมาณจักเคิ่งมื้อครับ ประมาณจักเคิ่งมื้อ ให้มันระอุระอุ ให้มันดำ เผาถิ่มไว้จักเคิ่งมื้อ คันถ่านหมดก็ยกขึ้นเอาถ่านมาเติมนะครับเนาะ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วครับพี่น้องที่ให้มาฝากกันนะครับเนาะ เป็นวิทยาทานสำหรับพี่น้อง เรื่องเกี่ยวกับโควิดนะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับเป็นโควิดนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็หารายได้บ่ได้นะครับเนาะ ก็พอได้จุนเจือไป ได้ 5 ได้ 10 ก็เอาไปเนาะพี่น้อง เฮาเลือกบ่ได้ดอก คันเลือกได้เฮาก็อยากเป็นคนรวยคือเพิ่นนั่นล่ะเนาะ นะครับพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไป ได้ 5 ได้ 10 ก็ซ่างมันเถาะเนาะ ใครก็บ่ได้ แต่ก็ได้หลายกว่า 5 ได้หลายกว่า 10 อยู่เด้ ผมได้มื้อหนึ่งว่ามัน 800 900 พุ้นเด้ คนสั่งหลายขนมครก มันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดดอก แม่นครับพี่น้อง คันพี่น้องอยากฮู้จักสูตรว่าเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเผากระทะแล้วผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง คันอยากฮู้สูตรเนาะครับเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่ง สูตรเนี่ย สูตรของผมเนี่ยเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเนาะ กดติดตามนะครับเนาะ แล้วก็กดแชร์ไป แล้วก็กดกระดิ่งนำนะครับเนาะ ผมสิได้มาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ มันสร้างเป็นอาชีพได้ครับ ใบอันกระทะขนมครกนี่ ผมซื้อมา 300 พี่น้องเอ้ย จักผมซัวคือเขาซัวซั่น จักคือเขาโกงว่าซั่นเถาะ เขียนไว้ว่ากระทะขนมครกเผาแล้วว่าซั่น กระทะขนมครกว่าซั่น ใส่วงเล็บไว้ ในรูปเผาแล้วพะนะ ซื้อแล้วแล้วจั่งมา เอ้า กระทะคือบ่ได้เผาว่าซั่น บัดเอาออกมาเบิ่ง เอ้า ไปอ่านเบิ่งหั่น เขาเฮ็ดวงเล็บไว้พร้อมเด้ ในรูปเผาแล้ว บัดไปเฮ็ดทางใต้ไว้คอมเมนต์ไว้พร้อม อ่านดีๆก่อนจะซื้อพะนะ ห่วย โพดแล้วว่าซั่น ถืกเขาตั๋ว บ่แม่นถืกเขาตั๋วดอก ผมโง่เองครับพี่น้อง นะครับเนาะ ก็ฝากกันนะครับเนาะ เฮ็ดอิหยังให้ตรวจสอบได้ดีๆ เฮาก็ว่าเขาบ่ได้ดอก เดี๋ยวสิเป็นเกิดการหมิ่นประมาททางโฆษณาอิหยังกันไป ขึ้นโรงขึ้นศาลกันไป ว่าเขาบ่ได้ดอกนะครับเนาะ เอาพี่น้อง คันอยากให้ผมเฮ็ดคลิปต่อหน้าเนาะครับเนาะ เม้นได้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งคลิปหน้านะครับเนาะ หลังจากเผาแล้วเป็นจั่งใด กับหลังจากที่อันเฮาสิเตรียมแป้งนะ สูตรเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมสิมาบอก อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปแน่เนาะพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ